อ่าวันนี้นะครับวันเสาร์นะครับที่สิบเจ็ดนะครับหลังหวยออก <laughs> วันนี้เราก็มาเยี่ยมที่ร้านน้องสตังนะครับพอดีลูกค้าก็มารับรถนะออกแล้วหนึ่งคันนะครับสองคันวันละคันสองคันนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาอัปเดตนะครับเช้า วันใหม่ฝนตกลินๆหน่อย อ่ามาทางด้านการเกษตรอันนี้รถอะไรครับเนี่ย
คันนี้บ่จ้ะ
เนี่ย แมนครับ
คันนี้เป็นโครงสร้างเป็นของกระบะได้จ้ะเป็นเครื่องอีซูซูแปดห้าตัวนี้นะ
โอ้ เป็นเครื่อง อีซูซุ แปดห้านะครับ
เป็นจ้ะเครื่องสตาร์ทติดใช้งานได้
เครื่อง ใช้งานได้ อีซูซุ แปดห้า
จ้ะ
นะรถนวดเข่ารถปั่นเข่าห้อง
แมนจ้ะ
นะครับ
ตัวหัวสีก็ใส่งานได้แมนจ้ะ
ใช้ได้ ใช้งานได้ปกติพร้อมไปไปฮอดเนี่ยลุยเลยมันปะ
แมนจ้ะ
อืม
คันนี้นะสามหมื่นเจ็ด
ใช้งานได้ สามหมื่นเจ็ดนะครับสามหมื่นเจ็ดต่อรองได้ค่อยว่ากัน เครื่องยนต์สตาร์ทง่ายอยู่
ตามง่ายจ้ะ
อ๋อสตาร์ทง่ายนะครับอันนี้ body โดยรวม โครงสร้าง สามหมื่นเจ็ดนะครับมีอยู่สองคันเนาะ
สามคันจ้ะมือนั้นรถสีเขาข้างนั้นอีกคันหนึ่งจ้ะ
สามคันมันวะโอ้
ตัวนี้ของไม่ตัวนี้เป็นหกล้อ
สามคันสามคัน ตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ตัวนี้เป็นเครื่องอะไร
ตัวนี้เป็นเครื่องอีซูซูแปดห้าเหมือนกันจ้ะ
เครื่อง แปดห้าเหมือนกัน โอ
ตัวนี้
้
ดีเครื่องเครื่องดีหัวสีก็ดีใช้งานได้
อืม เหมือนกันเลย
แม่นจ้ะ
ขึ้นวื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 นขึ้นกัน
แม่น
ราคาคือกันปะ
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าจ้ะตัวนี้เป็น
ตัวนี้สี่หมื่นเก้า
หกล้อแม่
โอ้ตัวนี้มันเป็นหกล้อนะครับหกล้อ
ของฝั่งข้างล่างเป็นหกล้อ
อืมตัวนี้สี่ล้อ สามหมื่นเจ็ดใช่ไหม
แม่นจ้ะตัวนี้สี่หมื่นเก้า
อ่าตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับ
ตรงแกนราคาไปนิดหน่อยอยู่ดอกจ้ะ
อืมนี่ไงราคานะครับ มาเยอะกลัวจับไม่ได้ตัวนี้รูปทรงเป็นหกล้อ
พัฒนาได้จ้ะ
ฮะ
ถ้าเป็นเป็นของเกษตรพัฒนาที่ของกลางมันจะเขียนว่าเกษตรพัฒนาที่ของกลางน่ะจ้ะ
โอ้ หัว หัวปันหัวสีนี่เป็นของเกษตรพัฒนา
แม่จ้ะ
โอ
จะมีสีไฟข้างหลังอ่ะจ้ะ
้ นี่นะครับรายละเอียด นั่งนวดเขาอยู่นะคนล่องมือนะครับ
ทดลองแล้วจ้ะตัวนี้นะ
อืมวืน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 ไปดูในเพจเพื่อนเลยนะครับ
แมน อันนี้เขียนว่าเกษตรพัฒนาแปดริ้วสาขาพิษณุโลก
ใช้งานได้ อื ม ราคาพิษณุโลก
แมนนะจ้ะฝ่ายมันนะ
จึ๊บ
นี่
โอ้นี่ไง
เกษตรพัฒนา
อย่างเต็มเลย ตัวนี้จะราคาสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าจ้ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นท้ายหกล้อท้ายหกล้อนะครับ สี่หมื่นเก้า ตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
จ้ะ
โอเค รถนวด
รถเอาไป
โอ้ยังมีอีกคันไปคันไปคันนั้นก่อนก็ได้
แม่
นะครับ ก็รถเข้ามาเยอะอยู่นะครับหกล้อก็มานะครับหกล้อก็มานะครับ โอ้มาเยอะมาเยอะ ตัวเก่ายังเหลือนะครับ อัปเดตยังเหลืออยู่นะครับ มามาเรื่อย ออกเรื่อยนะครับ มาเรื่อยๆออกเรื่อยๆตัวนี้ตัวนี้เอาผ่านมาแล้วนะ ตัวนี้ของอีหยังนะ
ซ่อมสันเนี่ยต้นว่าเป็นเครื่องดีเซลอยู่ได้จ้ะ
อืม
ตัวรุ่นเก่าตัวนี้ซีคอรุ่นเก่า
อืมดัดสัน
ราคารถแพงแม่นจ้ะ
อ๋อเปิดเบิ้งกระโปรงได้ปะ
ได้จ้ะ
อ๋อเปิดเบิ้งกระโปรงได้เหรอ โอ้รูปทรงมันสวยนะเหมือนกับรถอเมริกาเลย <laughs> หน้าหน้าหน้าสวย เปิดละ ชิดโอ้โห เครื่องดีเซล นะครับ อ่าสายปั้นคลาสสิกนะครับ
อืม ตัวนี้ก็ราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
อืม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเครื่องยังไม่ติดเนาะยังไม่ได้เช็ค
จ้ะเพิ่งเอามา
อืมเพิ่งมานะครับ โครงสร้างใครจะเอาไปปั้นไปดูนะครับ รายละเอียดของเครื่องนะครับ มีปั๊มนะครับ มีกรองอากาศ ได้ส่งได้ชาร์จนะครับ เอาถือว่าใช้ได้ หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท เขาเรียกว่ายังไงดัดสัน
รับซ้ำเหรอจ๊ะ
ดัดสัน ดัดสันยางยังดีอยู่
นี่ไม่ตีตัวนี้เขามากมายเท่ากันจ้ะเมื่อคืนนี้คันนี้เล่มโอนแต่ว่า
ไหนตัวไหน อืม
<coughs> เพิ่นถอดอัน
ไนกี้
เสื้อฟ้าแม่จ๋าแม่จ้ามีเล่มโอนพร้อมได้เสื้อโอนแม่น
มีเล็บโอนแต่ว่าเครื่องเข้านี่
เพิ่นเพิ่นลือแล้วรถเขาจะว่าจะสอบแม่นจ้ะจะเปิดเบิ่งก็ได้
เพิ่นลือแล้ว อืม เดี๋ยวโยโย่ให้หน่อย
นี่นี่ได้ละนี่
เห็นไหมเอ๊บ โอ้โห
แต่อุปกรณ์มันอยู่ในแคปได้จ้ะ
อืม
อะไรมันเหลือครบอยู่
อ๋ออะไรเหลือครบอยู่มีฝา
แม่นจ้ะ
มีอะไรอยู่
แม่นอยู่ในแคป
อ
อาจารย์ไปืเบิ่งก็ได้
ม
เล่มโอนคันนี้
มาตามสภาพมีเล่มโอนนะครับ
จ้ะ
ไปเช็คเครื่องใหม่นะครับพวงมาลัย power โอ้
กระบะอย่างนี้รูปร่างภายนอกก็สวยอยู่จ้ะ
อืมกระบะรูปร่างอย่างดีเลย แจมอยู่นะครับ ตัวนี้แจมอยู่ ดูโครงสร้างภายนอกนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
สองหมื่นสามพันเก้าร้อย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ เพิ่งมาใหม่
มันได้อะไรมันอยู่ข้างในเหรอจ๊ะ
อะไรจะอยู่ในตัวรถนี่เนาะ
ห้ามจะขับ
อึ๊บ เนี่ย
ได้อะไร
เนี่ย อะไร เพิ่นรื้อแล้วเพิ่นไม่ได้ซ่อมต่อ
แม่นจ้ะ
อืม ช่างบ้านๆไม่ได้เป็นช่างนะแต่ว่าอยากจะลองหรือไปรื้อมาพังแล้วก็จะเอาไปซ่อมมันก็หมดเยอะ ก็เลยขายเลยนะครับน้องสตังก็เลยจัดมาเอามาดูรถนวดข้าวอีกคันคันนี้ จะเป็นสี่ล้อโอ้เครื่องคือคันไงกูมูเนี่ยตัวไหน
ตัวนี้มันหกฟุตด้วยจ้ะ
ฮะ
เกษตรพัฒนาหกฟุตตัวตัวหัวสีน่ะมันตัวใหญ่แมนจ้ะ
โอ้ ช่วงไงช่วงไง
แล้วก็เครื่องเครื่องใหญ่พร้อมเครื่องลอยแรง
เกษตรพัฒนา อ๋อ
นี่เกษตรพัฒนาหกฟุตตัวนี้
ใส่งานน่าจะทวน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 เนี่ย
โอ้ดีตัวตัวนี้
อ่าโครงสร้างนะครับ
โอ้ตัวนี้ บอกเลยว่าดีเพิ่นใส่ทุกปีแม่จ้ะ
อืม เพิ่นใส่ยูสุปี
แมน
บ่มีคนขับต่อใส่ต่อบ่บ่เห็นเขาแล้วเพิ่นก็
แมนจ้ะ สภาพก็สวยสวยก็ขั้นอื่นดูแต่ว่าก็
โอ สวยกว่าสามคันนั้นอยู่เนี่ยนะ
แมนจ้ะเครื่องก็เป็นเครื่องอีซูซูร้อยแรง
โอ้หัวสีมันใหญ่ เครื่องอีซูร้อยแรง
แรงเครื่องใหญ่กว่าหมู่พร้อมจ้ะ
โอ้เครื่องนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ลากมาหรือขับมานะขั้นใหญ่นะ
ท่านนี้ลากมาแต่คนร้องขับร้องปันแล้วจ้ะ
โอ้ อืม เครื่องอีซูซูร้อยแรง ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
ห้าหมื่นเก้าจ้ะ
ห้าหมื่นเก้านะครับ
แมน
รถนวดข้าวสีข้าวนะครับ
เครื่องเครื่องใหญ่เฮลซีกับตัวใหญ่กว่าสองคันนั่น
ตัวไงตัวไง โครงสร้างคัดซีล้อยางใช้ได้อยู่นะครับ เครื่องร้อยอีสูร้อยเนาะ
แม่นจ้ะอีซูร้อย
อืม ใส่แบตเนี่ยตึมเลยมันปะ
แม่นค่ะ เพื่อนไม่คลิปตอนเพื่อนนั่นฟันอยู่ได้จ้ะพักกันทดลองฟันลองมึงหรอก
อืม สักฟุตก่อนนะ
หกฟุตจ้ะตัวนี้น่ะ
หกฟุตใหญ่ นะครับ เครื่องเป่า
ยังไม่หก
ที่ อ้าวสนใจยังไงก็ติดต่อหาหมื่นเท่าไหร่ก็
ห้าหมื่นเก้าจ้ะต่อรองได้
ห้าหมื่นเก้านะครับรูปทรง ห้าหมื่นเก้าบอดี้ใหญ่ นะครับ ห้าหมื่นเก้า สองหมื่นกว่า ส่วนอีแตนด้วยนะส่วนน่ะตัวนี้เขาตัวนั้นเขาบอได้รีวิวใช่ไหม
รีวิวแล้วจ้ะ
รีวิวแล้ววะยังเหลืออยู่นะครับเอาเดี๋ยวพามาแล้วอัปเดตราคาเพื่อนอีกแน่
ตัวคันสีขาวเนี่ยสองหมื่นสามจ้ะ
สองหมื่นสามนะครับเครื่องนี้แตนเนี่ยนะมันปะ
แม่นจ้ะ
สองหมื่นสามสองหมื่นสาม
จ้ะ ตัวนี้เครื่องเครื่องติดดีอยู่จ้ะเป็นเครื่องนิสสันตัวไร
อืมเครื่องติดดีอยู่
แต่ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องอีซูแปดห้า
อืมอีซูแปดห้าอัพราคาให้ดู อีกรอบนะครับ
คันละสองหมื่นสามจ้ะ
คันละสองหมื่นสามเท่ากันเลย
จ้ะ
สองหมื่นสาม รถเก๋งนี้ยังอยู่นะครับใช่ไหม
แม่นจ้ะคันนี้อ้ยู่จ้าคันนี้ขายแล้ว
โอ โอ้คันนี้ไปแล้วนะครับ
เราคนมารับรถอย่างเดียว
อืมตัวตัวคันที่ยังอยู่เท่าไหร่นะฮะ
หมื่นเก้าจ้ะ
คันนั้นหมื่นเก้า
ขับกลับบ้านได้เลยมีแต่หน้าเล่ม
เออขับกลับบ้านเลยหมื่นเก้า มีแต่เอกสารหน้าเล่มหมื่นเก้านะครับเพราะเพิ่งขับมาแต่วังสะพุงด้วยนะจำได้
แมนจ้ะ
คันนี้ลูกค้ามาเอาแล้ว
จ้ะ
อ่ารอแต่มารับนะครับ
คันนี้ก็ประมาณ
อ่า คันนี้มาใหม่
จ้ะ
Honda ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท Honda อะไรวะนะ
อันนี้ตามสภาพเพราะว่ามันเป็นเครื่องว่าไม่
อืม
ยังไม่ได้ลองเลย
ยังไม่ได้ลองเลย
ล้อแม็กซิงวง
ล้อแม็ก ทั้งสี่ Honda Civic นะครับ อ่าสนใจยังไงก็ทักมานะครับมีเยอะๆเลยคันไหนมาอีกลำใหม่
แกงคันนี้ก็มาใหม่จ้ะ
โอ้สองคันนี้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้อะไรเนี่ย Honda ยัง Honda Accord ตัวเก่า ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็หมื่นสี่เก้าร้อยเหมือนกันจ้ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเหมือนกันนะครับ อะไร โอ้โตโยต้านี่ยังอยู่เนาะ
จ้ะโตโยต้าไม่
ตัวนี้เครื่องเครื่องยังอยู่อยู่
เครื่องยูจ้ะ
เครื่องยังอยู่อยู่ อืม ตัวนี้เท่าไหร่ละอัพราคาด้วยเขาลืมแล้วนะ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
พันว่าเครื่องดีสั่งแต่ต่ำก็ท่าน่ได้ร้องเลยตามสภาพ
เอ อ สองหมื่นเจ็ดนะครับตามสภาพ
อันนี้มาใหม่แท็กซิ่ง
อืม โอ้อะไรนะ
อันนี้แท็กซิ่งละจ้ะ
เอ่อแท็กซิ่งนะครับแท็กซิ่งพร้อมเครื่องไหมเนี่ย
ทำแล้วจ้ะยังพร้อมเครื่อง
โอ้ยังทำตัวนี้ตัวนี้ยังทำยังไม่เสร็จ
แม่นจ้ะ
โอ้ เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มทำแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จเป็นรถดัดแปลงไถนาเดินตามทำเป็นนั่งขับ
คน แม่นจ้ะ
นะเพิ่นทำบังโคลนมาแล้วนะสองตัว นะครับแล้วก็มีกระปุกพวงมาลัยมีพวงมาลัย นะครับมีด้านหน้ามีวงล้อหน้านะครับ
วงล้อ
นะสภาพนี้มีเครื่องเจ้าพลังให้ด้วย
จ้ะ
สตาร์ทติดเนาะ
สตาร์ทติดจ้ะตัวนี้หมื่นสามห้าร้อย
อืม ทั้งหมดเลย
แม่นจ้ะ
โอ้ยกสุดไปนะ
ตามสภาพเลยใครจะเอาไปทำต่อ
เครื่องก็ได้นะครับผ่านด้านหน้าก็ได้นะครับโครงอยู่ประมาณนี้
แม่น
นะครับตัวนี้ใครจะเอาไปต่อยอดทำต่อนะครับมาสภาพนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
แม่นจ้ะ
โอเครถซิ่งดัดแปลงนั่งขับนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ตอนนั้นก็เข้าใหม่
โอ้
อาร์ ที เก้าสิบ
ตัวนี้ อาร์ ที เก้าสิบ พร้อมเข้าล่องอ้อยสตาร์ทติดใช้งานได้ปกติ
สตาร์ทติด จ้ะอันนี้หมื่นสามห้าร้อยจ้ะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย โครงตาช้างนะครับ
เครื่อง
พร้อมใช้งานมีเกียร์หน้าเกียร์หลังถอยได้สบาย
เดินหน้าถอยหลังปกติเลย
โอเคนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับตัวนี้เราจำว่าไหมอาจารย์ตัวนี้
อืมตัวไหน
นี่มาด้าเครื่องเครื่องมังกรดำมีเล่มสตาร์ทติด
อืม อ
ขับืได้ได้จ้ะแฟนเพิ่นขับลองมึงละ
ม โอ้
แต่สภาพมันหนักบางงาม
ขับได้ สภาพไม่สวย
แมนจ้ะแบบว่าเด็ด
อืมมีมีเอกสารพร้อมมานะ
มีจ้ะเล่มอยู่ในนี่แหละ
โอ้ กระบะหลังหายไปแล้วนะครับ <laughs> เออ
เด็ดมาสภาพนี่เลย
ตัวไหนเนี่ยสภาพเนี่ยสตาร์ทที่ขี้เลย
สองสองหมื่นสามจ้ะ
สองหมื่นสามนะครับสองหมื่นสาม
แมนสภาพนี่เลยมีเล่ม
อืมมีเล่มด้วยนะครับสองหมื่นสาม นะครับ
ครับข้างหลังอาจารย์นะอาจารย์รถเก๋งสปอร์ตสองประตูมา
อืม อ่าเก๋งสปอร์ตเลยนะครับอ่าเก๋งสปอร์ตสองประตูมาใหม่ ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยจ้ะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
แต่ว่าผู้ใด จะไปแต่งคัด
อืมแต่งคลาสสิกสปอร์ตสไตล์อเมริกายุโรป เท่ๆเลยนะครับเนี่ยคุณทำมาแล้วเนี่ย อ่า สนใจยังไงก็ใครอยากปั้นนะครับสายปั้น สามร้อยนี่เพิ่นถามมีได้สามร้อยนะอย่างนะ
สามล้อตัวนี้ว่าจะ
อ่าครับ
สามล้อตัวนี้หกพันห้า
หกพันห้าโอ
แม่น้
จำราคาไม่ได้นะครับ
มอมีเผาหลังแต่ล้อหนาอยู่ข้างกระบะ
ไม่มีเพลาหลัง อืมเป็นสามล้อเครื่องเป็นเพลาตัวนะ
แม่นจ้ะไม่เป็นเดินหน้าถอยหลังได้จ้ะ
ไม่ไม่ เดินหน้าถอยหลัง เป็นเครื่องสามสูบเลย ใครจะไปเป็นอะไรนะครับหกพันเท่าไหร่นะ
หกพันห้าจ้ะ
หกพันห้านะครับ
จากรถเก๋งคันนั้นกับสามล้อคันนั้นมาใหืม่จ้ะ
อ ม ไปเบิ่งรถเก๋งกับสามล้อไป สามล้อกับรถเก๋ง คือคือฝนตกชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้คัดซีอ่าเห็น เอฟ ซี ถามว่าเท่าไหร่เลยแต่ราคาของเขายังเหลืออยู่
ราคา
เพื่อไปทำ
แปดพันห้าต่อรองได้ทุกเส้นเลยจ้ะ
แปดพันห้านะครับต่อรองได้ใครจะไปต่อยอดทำรถอีแตนเนาะ
แม่นจ้ะแต่
อ่าทำรถแตนนะครับ แปดพันห้ามีอยู่เหลืออยู่สามสี่คัสซี นะครับได้ชุดล้อไปด้วยใช่ไหม
ชุดล็อก
ชุดล้อชุดเพลา
แล้วก็ พวงมาลัย
โอ้
กระปุกพวงมาลัยจ้ะ
มีกระปุกพวงมาลัยให้พร้อมพวงมาลัยให้พร้อม อืม เอารถเก๋งนี่เท่าไหร่
คันนี้หมื่นสามเก้าร้อยจ้ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยมิตซู
นี่คือ
มิตซูมิตซูเครื่องหัวฉีดด้วยข้าวบูมา
คาบูบ่จ้ะตัวนี้เป็นรุ่นเก่า
อืม รุ่นเก่าเป็นคาบูอยู่ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะครับ สตาร์ทติดปะ
ส่วนมากว่าจะติดอยู่ได้จ้ะ
หรือว่าได้เช็ค อืม
ชนขับไปชนข้างในล่ะคันชนมันเลยอันนั้น
อืม
คันชนเลยหลุดออก
ชนหลุดออกก็เลยผสมเลย
แม่นจ้ะก็เลยบ่ซื้อมาสอบแม่น
ก็เลยจอดทิ้งไว้ สนใจยังไงก็ทักมานะครับ ติดต่อที่น้องสตังเลยเอาไปดูสามล้อปิดท้าย สามล้อสามล้อ มาใหม่ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ รถเก่าราคาเกษตรกรเข้าถึงง่าย มาดูกันเลย โอ้สามล้อ
เป็นเครื่องร้อยยี่สิบห้าพุ่นเด้จ้ะ
เครื่องร้อยยี่สิบห้า
แม่นไลฟานร้อยยี่สิบห้าสืตาร์ทมือ
อ ม ตาดมือนะครับ เป็นยังใส่งานยังได้กินน้ำมันอยู่ตัวนะ
แม่นจ้ะ
อืมยังไม่กินน้ำ
อันไฟมันบ่ค่อยออกดีแม่จันเที่ยวมาเที่ยวบ่มาแม่จ้ะ
อื ม
เป็นแต่อัน
ไปเช็คชุดไฟ
แม่นเป็นแต่
อืม
จังว่ามัดไฟมัดข้าวต้มมันนั่นล่ะ ก็น่าจะได้
เปลี่ยนมัดไฟใหม่
อันนี้น่ะ
อืม
ห้าพันบาทตัวนี้เครื่องร้อยยี่สิบห้าสตาร์ทมือ
ห้าพัน เครื่องร้อยยี่สิบห้าสตาร์ทมือนะครับห้าพันบาท ใครสนใจยังไงเอาไปเช็คดูได้เลยนะครับ สตาร์ทติดแต่ว่าไฟมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ
แม่น
อ่าห้าพันบาทสามล้อเครื่อง ร้อยยี่สิบห้า
ไลฟานร้อยยี่สิบห้า
นะครับ เอที เอ็น นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับปั๊มเบรกหน้ายังเหลือนะครับ อ่าเบรกหลังระบบเหมือนเดิมนะครับเดิมๆโรงงานสายพานดังเอียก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 นะตัวนี้ อ่าล้อยางลมยังเต็มอยู่นะครับ มาก่อนได้ก่อนที่ เอฟ ซี ถามนะครับ หลังคาเบาะนั่งถังน้ำมัน ตัวนี้ห้าพันบาทรีบเลยนะครับ เอาเบอร์โทรแน่น้องสุตังทวนให้เบอร์โทรให้หน่อย
เบอร์โทรศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดนะครับ
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
สี่ห้าเจ็ดห้าจ้ะ
สี่ห้าเจ็ดห้าที่ตั้งเราอยู่ที่บ้านนาดาน
บ้านนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูจ้ะ
หนองบัวลำพูนะครับ สนใจยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ อะไหล่พร้อมบริการส่งทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็ อะไหล่มอไซค์นะครับอะไหล่รถยนต์ก็สอบถามได้นะครับ แต่อยากให้มาเยี่ยมดูนะครับรถของเรามันตามสภาพบริบทนะครับอ่าจะเป็นเก่าเป็นใหม่นะไม่ค่อยมีใหม่มีแต่เก่าๆราคาถูกๆนะครับ บางครั้งก็จะซื้อไปเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ อันนั้นก็ฝาก เอฟ ซี พวกเรานะครับฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ให้กับน้องแล้วก็ผมด้วยนะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ